ค่ะวันนี้นะคะทางอบจก็ได้นำเครื่องจักรก็คือแบ็คโฮคอยาวนะคะออกมาขุดลอกวัชพืชนะคะที่มันขวางทางเดินน้ำอยู่นะคะเพื่อบรรเทาในเรื่องของ น้ำท่วมที่ มีอยู่ตอนนี้นะคะที่บ้านโศก ก็เป็นช่วยการบรรเทาความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเราค่ะก็นำทีมโดยท่านผอ.กองช่างนะคะท่านนายกอบต.บ้านโศกและก็สจ นะคะสจทั้งสจ สุทธิชัยนะคะในพื้นที่แล้วก็สจสมปองนะคะสจทรายศิริน แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่จากอบจเองก็ลงพื้นที่เพื่อสำรวจว่ามีอะไรที่อบจสามารถช่วยพ่อแม่พี่น้องในเรื่องความเดือดร้อนตรงนี้ได้ค่ะ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เขื่อนข้าว่าสูงตลิ่งใจสูงกว่า คนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฟัน ต้องมีสักวัน จะผ่านพ้นมันได้ มีสักวัน จะผ่านพ้นไปได้เอง